ารดิ้นแบบตอนที่เราเกิดมาใหม่ๆพอเรารู้สึกตัวพอจะขยับตัวได้เราก็จะดิ้นแบบนี้นะครับนะเข่าจะไม่ยกนะครับเข่าจะขนานกับพื้น นะถีบขาไปนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าแก้อาการของการปวดเข่าแล้วก็ ช่วงของสลักเพชร ครับอันนี้สบายๆอย่างนี้ดิ้นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นใครมีอาการปวด ขา นะหาพื้นลื่นๆเป็นพื้นกระเบื้องหรือว่าเป็นพื้นที่ มีเสื่อน้ำมันก็ได้ครับ นะอันนี้จะได้หัวเข่าเต็มๆนะครับนะถีบขึ้นถีบลง นะ นอนเราก็บริหารได้นะครับนะเราปวดเราเมื่อยเข่า นะไม่ใช่นอนรอเฉยๆเราก็สามารถบริหารร่างกายเราได้ นะถีบเข่า ถีบจักรยานในอากาศอันนี้ก็บริหารหัวเข่า นะใครมีอาการเข่าบวม นะ เลือดลมเดินไม่สุดตรงบริเวณหัวเข่าแล้วก็ถีบเข่าอย่างนี้นะครับ นะ เหมือนเราปั่นจักรยาน นะก็บริหารหัวเข่า ว่ายน้ำปลาว่ายน้ำ นะครับถ้าปลาว่ายน้ำนี้จะได้ประโยชน์มหาศาลตรงบริเวณของ L4 L5 ไปทั้งหมดนะครับแก้อาการปวดหลังแล้วก็หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท บริเวณ L5 เหนือสะโพกขึ้นมาครับ ท่านี้มีประโยชน์มหาศาลนะครับ เรากางแขนไปสบายๆนะครับแต่พื้นต้องลื่นนะครับถ้าพื้นไม่ลื่นจะทำไม่ได้ นะครับ ง่ายมากๆครับยกเว้นตัวขี้เกียจครับ อันนี้เราสอนแบบขี้เกียจที่สุดแล้ว นะครับนี่ง่ายๆครับเนี่ยโยกไปโยกมา ง่ายๆนะครับดูนะครับสบายๆ งูเลื้อยครับงูเลื้อยสายเอวไปนะครับเห็นไหมครับมันจะได้เต็มๆนะครับนะอันนี้กระดูกตั้งแต่เอวนะครับไปยันปีกไหล่ทั้งหมดเลยครับ นะจะบริหารได้หมดเลย นะ อันนั้นใครมีอาการปวดเมื่อยนะครับนะช่วง ก่อนนอนเราก็ทำแบบนี้นะครับ เลื้อยไปเลื้อยมาเลื้อยไปเลื้อยมาครับอุ้ยหมอไม่ต้องไปหาเราจะไปเชื่อถือมัน นะไปกายภาพไปแล้วไปอีกก็ไม่หายนอนเลื้อยแบบนี้ชัวร์กว่า เลื้อยเลื้อยเลื้อย ครับ มันเหมือนลักษณะของงูเลื้อยนะครับนะไปช้าๆนุ่มๆนะครับ อันนี้จะได้ทั้งตัวครับได้ทั้งตัวสบายๆในท่านอนผ่อนคลายเราสบายๆครับเพราะเรามีท่ากายบริหารในการดูแลสุขภาพนะปวดเมื่อยต่างๆเราก็เลื้อยไปแบบนี้ครับ เอาผ้าสักผืนปูที่ พื้นแล้วก็เลื้อยไปเลย อันนี้ง่ายๆนะครับ นะครับ เป็นท่ากายบริหารง่ายๆนะครับ ไปแล้วนะใครมีสุขภาพดีก็จะเลื้อยไปได้ไกลนะฮะ คนไหนสุขภาพไม่ดีเลื้อยไม่ออกครับ ติดก้นติดพุงครับ ดิ้นดูสิ นะครับ การดิ้นแบบนี้นะครับมันจะได้ช่วงขาช่วงเข่าช่วงแขนช่วงเอว หมดเลยครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาใครป่วยก็นอนดิ้นแบบนี้นะครับ พิสูจน์ได้นะครับนะมันจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น ท่าดิ้นจิ้งจก จิ้งจกจิ้งจก อันนี้ก็ได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ เราสามารถประยุกต์แอพพลายองค์ความรู้นี้ในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆครับแบบชาวบ้านชาวบ้าน เราไม่ต้องเอาอะไรมากครับ
มีแคปเรียงแถว ต้องแถวอ่ะแถวนะ แถวอ่ะ แถวแถวสอง แถวแถว
ไอ้น็อตมึงไปยากว่ะ
แถว